เมนูข้าวหมดหม้อมาแล้ว และเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ชอบมากๆ นั่นก็คือผัดผักกาดดองหมูสามชั้น หรือภาษาไทยใหญ่เรียกว่า โกผักกาดส้มหมูสามจั้น เมนูนี้นะคะ อร่อยมากๆ แนะนำเลยค่ะ อาหารของชาวไทยใหญ่นะคะ ส่วนมากจะเป็นของดองของที่สามารถถนอมอาหารไว้นานๆค่ะ เช่น ขี้เม็ด ถั่วเน่า และผักกาดส้มค่ะ สีผักกาดส้มของเรานะคะ ก็น่ากินมากๆ รสชาตินะคะ จะออกเปรี้ยวเผ็ดค่ะ ใครที่ไม่ชอบกินหมูสามชั้นนะคะ สามารถใส่หมูสับลงไปแทนได้นะคะ หรือว่าจะไม่ใส่เนื้อสัตว์ลงไปก็ได้ค่ะ เราวนเข้ามาในคลิปกันก่อนนะคะ เราก็เอาหมูสามชั้นของเราไปซอย หอมแดง และซอยผักกาดส้มให้เป็นชิ้นพอดีคำ จากนั้นนะคะ เราก็เอาหมูสามชั้นของเราไปผัดให้สุกกรอบ และใส่รสดี ผงนัว เกลือ เครื่องปรุงของเราก็มีแค่นี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็คนให้เข้ากัน ใส่หอมแดงลงไป พอหอมแดงของเราเริ่มสุกนะคะ เราก็ใส่ผักกาดส้มลงไปผัดค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ สักแป๊บนึง เราก็ตักใส่จานพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ ผักกาดส้มอันนี้นะคะ สามารถกินดิบได้ด้วย หรือว่าเอาไปยำใส่หอมแดงใส่พริกประมาณนี้ก็อร่อยค่ะ ไหนๆ ใครเคยกินเมนูนี้บ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ